สวัสดีครับผมอยู่กับผมเต้เวอร์คิลเลอร์นะฮะกับเกม GTA V นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ quest ที่มันขึ้นใน map อะไรเอ่ยแบบนี้นะครับ มันจะเป็น Easter egg อะไรนะครับ มันก็คือ Easter egg ที่เราจะได้อาวุธนั่นเองนะครับผมจะได้เป็นอาวุธปืนสีทองแบบนี้นะครับถ้าเราทำภารกิจของมันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันทำยังไงแล้วมันทำแบบไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราไปที่ อะไรเอ่ยตรง map เลยนะครับผมตาม map ไปเลยนะฮะ พอถึงแล้วนะครับเราก็จะอยู่ในพื้นที่บริเวณสีเหลืองนะครับให้เราทำการหานะครับว่ามันอยู่ตรงไหน มันจะมีคำใบ้นะครับอยู่ในโทรศัพท์นะครับให้เราเปิดอีเมลขึ้นมาแล้วเราก็กดตรงข้อความของตัว V อะไรสักอย่างนี่นะฮะมันจะมีรูปภาพใบ้บอกนะครับนี่นะครับให้เราทำการหาพื้นที่ตรงนี้นะครับให้ตรงกับรูปในโทรศัพท์เลยนะฮะ ลองไปเดินหากันเลยครับตอนนี้นะครับผมก็ถึงแล้วนะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหม นี่ครับตรงปกเลยนะครับ ก็ให้เราทำการเดินหาเลยนะครับว่ามันอยู่แถวไหน บางทีมันก็ไม่ได้อยู่กลางแมปนะครับอยู่ริมๆหน่อยนะครับพอเราใกล้ถึงนะครับมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะครับเหมือนเสียงกระดิ่งแสดงว่าเราเข้าใกล้แล้วนะครับ ให้เราทำการเดินหาเลยนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละ สำหรับการเริ่มเควสอะไรเอ่ยนี่นะฮะมันก็จะ เจอกระดาษก่อนนะครับให้เราสังเกตตรงที่กระดาษนะครับมันจะเป็นกระดาษแบบนี้ นะครับให้เรากดเข้าไปเลย นี่นะฮะมันบอกว่า สมบัติได้ย้ายไปแล้วนะครับให้เรากดเลยนะครับนี่จะเป็นการเริ่มภารกิจนะครับผมให้เราไปทำการหาต่อเลยนะครับมันอยู่ในไหนนะครับให้เรา กดตัว M ดูนะครับ นี่นะฮะพอเรากดตัว M ดูแล้วครับมันก็จะมีให้ทำอีก 2-3 ที่นะครับ นี่นะครับให้เราไปหาเลยนะครับที่แรกนะครับกดเข้าไปเลย แต่ผมก็บอกก่อนนะครับแต่ละที่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับว่าใครจะเริ่มที่ไหนจะเจอที่ไหนนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะฮะให้เราทำการหาเลยนะครับ อันนี้นะครับอันแรกนะครับให้เราสังเกตกล่องนะครับมันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับให้เรากดอ่านเลย กดตัว E เลยนะครับนี่นะครับก็จะเจอกล่องแบบนี้ ถือว่าเป็น puzzle ที่1นะครับ 1/3 เห็นไหมครับก็แสดงว่าเราต้องหาอีก2อันใช่ไหมครับให้เรากด map เลยครับไปที่อะไรเอ่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่ใน map เลยนะครับอีก2อันก็ทำการหาเหมือนเดิมครับไปเลยครับเข้าไปแล้วก็จะ หานะครับ หาเลย นี่นะครับ อันที่2ผมก็เจอแล้วนะครับให้สังเกตว่ามันจะเป็นรูปพลั่วนะครับกับเลือดนะครับติดอยู่แสดงว่าเป็นชิ้นส่วนอันที่2นะฮะให้เราทำการกด โอเคครับ แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปทำการหาอันต่อไปเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไปเลยฮะ ผมแนะนำให้ใช้ฮอนะครับ มันจะง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะครับผม อันที่3นะครับ มันจะเป็นหุบเขานะครับ เพื่อนๆก็ลองทำการหาดูนะครับ ถ้าใครอยู่บริเวณภูเขานะครับ มันก็จะเป็นหุบเขาแบบนี้นะฮะ ให้เราทำการเข้าไปเลยครับ แล้วก็ฟังเสียงกระดิ่งตามกันไปนะครับ อันที่3นะครับก็จะเป็นศพนะครับ ก็จะเจอศพให้เราทำการ กดที่ศพเลยนะครับ ก็จะเป็นการเจอ puzzle ที่3แล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับให้เรากดที่ map ดูนะครับ จากอะไรเอ่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็น รูปกล่องสมบัตินะครับ อันนี้ก็คือ quest สุดท้ายละให้เราไปเอาจะได้ปืนนะครับผม เราทำการกด mark แผนที่แล้วก็ไปกันเลยครับ โอเคครับ พอถึงแล้วนะฮะก็ทำการหากล่องเลย นี่นะก็จะเจอกล่องแบบนี้ก็กดเข้าไป ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการได้ปืนแบบง่ายๆเลยนะครับ แต่มันมี เควส ของปืนนะครับ มันจะขึ้นว่าให้เราทำการยิง headshot ด้วยปืนกระบอกนี้ 50 ครั้งนะครับ หลายคนก็บอกว่าจะได้เงิน 250,000 บางคนก็บอกว่าได้เงิน 200,000 แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มันจะได้จริงหรือเปล่า ผมก็ลองทำแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เราก็ได้ปืนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เควส ง่ายๆเลยครับ ได้ปืน rare item แบบนี้ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ Easter Egg ง่ายๆ กับ GTA 5 นะครับ สวัสดีครับผม